อืม
ได้
น้ำมันเต็ม
หนักแล้วเนาะ
สองคนไปนอนอู้ละ
แต่ข้าวต้มแล้วเนาะ
มาให้น้องจำแจ้ว
แซ่บอะไร
อยู่ป่าแซ่บแจ่วก็แซ่บนะ
พากันมาตั้งไกลมากินแจวนี่แหละความตั้งใจ
ถือแจ้วมากระปุกบางใหญ่นึง
เออ มือทิมเลยนี่ตอนแรกเลยนะ
จำแต่แจ้วนี่แหละนี่นะ
ได้กินละไก่มืออื่นไปมือทิมนะ
อากู
เออ
ลุกดีมือนี้
ก่อนสิทิมกระปิดนะมันแน่นๆก่อนนะ
แต่ว่ามารอบนี้ตั้งขี้คะเนแล้วของเว้าแต่เนี้ยมันมีสติแต่ละคน
สององค์นี่นะ
อยู่นี่
สองคนนั่นน่ะสองไอ้น้องนั่น
สองคนนี่ บ่เป็นดาว กันเข้ามานำกันนี่สามคนนี่เช่าโหลดคัดเอาโหลดผู้ใดบ่ได้
อายแล้ว เออต้องคัดเอาเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนในยามแรงๆพี่น้องเอ้ย วันนี้เดินทางขึ้นป่านะ แต่ว่ามาแต่บ้านนี่ เฮาไปได้ถ่าย มาแต่บ้านนะเพราะว่าก็เลยมา ฮอดด่านแล้วจังได้ เปิดคลิป ทีมงานขึ้นมาก่อนแต่ว่านนี่พี่น้องเอ้ยแต่ในเฮาเดินทางขึ้นมาเนี่ยมาผู้เดียวนะแต่ว่าทีมงานนะมาก่อนแล้ว เดี๋ยวมีผู้เลอเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำกันว่า ทีมงานชิมาจะคนนะได้ยินข่าวว่ามาสี่คนนะแต่ว่า ยังไม่รู้จักว่าเป็นเพื่อได้นะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ฮอดด่านแล้ว มาฮอดด่านแล้วมื้อนี้นะจังได้เปิดกล้องนะ ออกมาจากบ้านนะประมาณ ห้าโมงนี่แหละห้าโมง ห้าโมงยัง ว่าสองโมงเกือบสามโมงเลย มาออปีกันตอนนี้ก็น่าจะประมาณ หกโมงไปป่า ว่า ในการระยะในการเดินทางก็ ยามนี่ก็ไวแท้นะ ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงกว่า ฮอดที่หมายแล้ว ฮอดจุดพักแล้วละ เมื่อนี้ ครึ้มๆนะคือฝนจะตก แต่ว่ามันยังลมอยู่ อากาศจะครึ้ม ท้องฟ้านะครึ้มครึ้ม หอดแล้วพี่น้อง ได้ ขึ้นมาหมดเลย หากก็มาฮอดเลยนี่ เออ อ่ะเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง ทีมงานมีอยู่สี่คนนะรถจักรสี่คันเลย มาก่อนมีบ่อไก่ น่าจะเป็นบ่อดอน ในผ่านแก้วกับบ่อวาด จื่อรถนะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะไปลัดแรงนะ มีเห็นจะคน มี ชาวบ้านเขาขึ้นมาหากินนะแต่ว่า แต่ว่าเป็นคนรู้จักกันกับเฮานี่แหละบ้านติดกันกับบ้านเฮานะ พระเจ้าหากขึ้นมาฮอด มื้อนี้คือกันสามคน ยังทันได้ไปใช่ไหมต้องเห็นทีมงานมาแล้ว สบายดี
สวัสดี
เดี๋ยวไหน
ไม่ไปแล้ว
มาจำเจ้า
<laughs> มาจับแก้ว
เอาโก้ลุบเลยใช่ของเรานี่หวังว่าชิมา กินกระเหาะทีมงานเลยนี่ได้ขึ้นมานี่นะ
โอ้
ว่าเด้อ
ไปกกเลยเพิ่นไล่หนีไปกกเลยไล่หนีย่าใช่แล้ว
เออ
ใช่เพิ่น
คือ ทีมงานได้ใช่
ง่ายไปนังกูให้ไหมล่ะ
ไปเลาะก่อนบัดนี้พี่น้องรัดแรงก่อน วาวาดเพิ่งกลับไปรอบสอง แต่ทีมงานเขาอยู่เป็นจุดเป็นจุดอยู่นะ ที่แรกเขาว่าสิเฮาไปเสียกกให้กกที่เฮาเห็นกับมือนะ รอบเมื่อกี้นี้นะ แต่ว่าวาดเพิ่นว่านกมาเฮา ก็เหาะก็บ่เฮาก็เลย ลกไปพูนไปเบิ่งกกให้กกอยู่ ติดถ้ำพู้นแหละ มันมีอีกกกหนึ่ง หมูดุดนี่เนาะ ไปเบิดที่มันเฮ็ด ดุดมันไหม้เลยนี่ อ๋อ น้ำมันเริ่มแห้งได้แล้วแถวนี้ก็ ยังอ่างนี่นะ อ่างนี่มันลึก นานแห้งอ่างนี่ ยังบ่มีนกเข้ามากินนะ เพราะมันกกต่ำโพดบนนี้อะไร แต่ว่ามาให้นี่ ยังไม่ทันชุกนะ มาให้ใหญ่ ไก่เสียเฮามาชะเลยไก่ โอ้มันเป็นเท่างานี้ งาอื่นบ่เป็น มันต่ำกกมันต่ำแห้ง ดักเบิ่งจังหน่อย สามคำนะมัน มีมีบอลเลาะแล้วเพราะมันเริ่มคำแล้ว ลีนี่ กงไม้ มันเป็นไม้เนิง ติดดินเลย แต่ว่างาทั้งนี้บ่เป็นนะเป็นเท่างานะ เหมือนหนังท่าแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังมากินเลยนะ มื้อนี้เฮาก็สิเลาะขึ้นไปเทิงคือเก่านะไปหาหนัง ฟังเบิ่งหมู มันบางทีมันออกมาด่านนะ ค่ำเลยมีคักตัวมันลมนี่แหละพี่น้อง ลมแห้ง ลมหนาว บ่อนน้ำตกเด้อนี่เป็นอ่างกักเลย ตกลงอีชั้นนี่ล่ะตกลงอีชั้นสองชั้นเลย เป็นหูลงไปเลย เลาะตามตีนด่านนี่แหละ อันนี้ก็เป็นมะไห้คือกันเลยหาก็เริ่มเป็นนะ มะไห้เป็นมะไห้น้อยมะไห้อีกชนิดหนึ่ง โอ้หางมดแดง เป็นแต่มีไข่อยู่เลย ยางออกมานี่ก็พอไก่ป่านะ มันแล่นเข้าไปแล้วไก่ผู้ อยู่เดี๋ยวนี้อยู่เดี๋ยวบนนี้เลย มันแล่นเข้าไปในบ่ เดี๋ยวไปนั่งท่านั่ง คำมันขันนั่นก่อนมีโอกาสได้ยิงมันอยู่ นี่มันล่มยามันมีขันนะ แล่นเข้าไปนี่นะ โอ้อยู่นี่ก็มีคนลงมาพักพี่น้อย คักกันเลย เป็นถ้ำคักกันเลย น้ำไหลจกๆอยู่ เสียงน้ำไหล โอ้มีคนมาพักอยู่ตรงนี้กัน มีหม้อมี บนนอนคักขนาด มีมีค่ามีขัน ทั้งน้ำพร้อม มีเตียงนอนอย่างดีเลย โอ้ มีคนมาพักประจำเลยแถวๆนี้ บ่อนตะคืนกะ โอ้น้ำกินกะมีสะดวกเลย น้ำนี่แห้งเลยเด้เนี่ยนี่ ไหลจอกๆเลยอ๋อตัวใส อืม น้ำไหลออกมาแต่พุ่นเลย โอ้ดินนี่นะ ค้างคาวนะ ฝนตกนี่สบายเลย นอนสบายเลย เอาก็ไม่ได้คอยลงมาชน แถวนี้เพลินลงมาอยู่มีมีได้ลงมาได้ดี เดี๋ยวไปดักเบิ่งไก่ไก่ป่าตัวมันยางลง บางทีได้ยินเสียงมันบินขึ้นคอน เริ่มมืดแล้วยังไม่ได้ยินเสียงมัน มันเสียงลมมันดังกว่า ไม่ได้ยินเสียงมันบินขึ้นคอนเลย อยู่ที่นี่ไก่เฮาไปนี่แหละ พอได้ยินนะเสียงลมแห้งขนาด ไม่ได้ยินนะเสียงไปเลยเลยได้ยินแต่เสียงลม ยางเลาะตามเดินแจ้ง นะกลับมาฮอตบอลเลยพี่น้อย นี่สบายดี
ไปดิ
เป็นไร เฝ้ากวงให้
ไอ้กระหอกตัวหนึ่ง
นี่ใครเด้ โยมีได้คือจำเจ้าสิลำเลย มีแต่ในผ่านขึ้นมาโกดเดิน
พอ พอได้อยู่ดอกพอได้กิน
เออ ก็ได้ลายอยู่ไรวะ
อืม
เอาถ้า ถ้าเบิ่งทีมงานเราอีกพี่น้องยังทันมาครบนะ หนึ่งเข้าก่อนพี่น้องหนึ่งเข้าท่าทีมงานก่อน สามในผ่านเพิ่นยังมีทันมาอยู่
พันใหญ่ทั้งหมดจ้ะ
<laughs> บดอนมันก็เฮ็ดโคกเหาะท่านะ เห็นอะไรกิน
จะไร
เครื่องหอมมีอยู่เลยถือมา
อีไปถาเขานี่แหละ
เขามาเขาเฮ็ดกินเนาะ
อืม
ห้ามนี่ห้ามโลดนะ
มาได้เอามา
สามสี่ห้ามนั่นเนี่ย
ได้กระห้องนะมาเบิ่งดู
เออ
บ่มีเลย
<laughs> โกย
เอาก้อยหอย
ดับแล้ว
หอยถงไว้เลยเลย
ดับแล้ว กระหอกนะ
ได้ป่ะ
ดับแล้วคอยยิงเอามือนะดับแล้ว
เออ
เอามาจ้านะ
ตัวเดียวนี่
อืม
โดด
ได้ได้ผ่าน
โอ้ย
กู
กินซิม
อุตส่าห์มาโอ้ทีมงานได้กระเหาะได้
บิจัก บิจักหด บิจักหดทางไป
นกเป่าขนาดแล้วอ่ะ
นกเป่าก็หอกอาศัยตะไคร้เป็นพี่แล
มา มาตามมาว่าเด้อ เห็นจำเจ้าอยู่เงียบๆอยู่กู ละอื่นแล้วอ่ะ
โอ้นั่นนี่จะเลือนแล้วบ่
กู
โอ้ยลมก็แห้งบัดน่ะ
โทษล่มไปบ้าน
โทษลม
คำว่าเว้าอยู่บ้านเถอะว่าล่มบ่เกี่ยวแล้วว่ะ
เออบ่เกี่ยวได้ปะ
โอ้ย
อยู่ก็ให้จังได้ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าได้มาจะโอ้โห
มันก็บีเฮาในยลม
บ่
ขึ้นอยู่
มันล่ม
จะเข่าอะไร
ตะเหิน
เฮ้มันมีเฮาได้
มันลมแห้งนี่ สลาเฮาเคยไปจะได้พี่เลยดิ
อืม
ก็ห้องก็ห้องเคยเข่าก็บ่เข่า
อืม
อืม ผักแล้วก็โคโคชุกยังมาเอามาปลูกเถอะมัน
อืม ที่
เป็นตัวห้าสิบพันนี่เถอะ
ผ่าน ปลาชิวเพิ่น
ไปปาดคนดอเวนนี่ได้
เฮ็ดกินนะลาบกระเหาะมื้อนี้
เสานี่ก็รับนกเบา
ได้กระเหาะตัวเดียว
มันอูมา
เกือบไม่ได้กินนะ เกือบได้พอแจ้วบ่ใกล้อีกนะ จำถูจำไถอยู่นี่
อืม
ผม
อืม
ห้องห้องก่อน
เนี่ยเตรียมเตรียมมาเป็นกระปุก
แต่เชียวได้ลาบไก่ล่ะพะรถ
โอ้ไม่ได้พอเลยนะเตรียมมาบักหลายนึง
อืม
กระปุกนึง
ลองชิมดู
ว่าขี้โม้นะไก่มาแต่เชอ
ไก่อุ้มล่ะ
มามาคือเด้อ อะไร จะล้างคือเดียวแล้วกัน
หมอขึ้นมา บ้านนี้นะกินเพลได้ได้กินเพลได้
กินไปเลยมาที่แรกคือที่แรกก็แจ้ว ตอน
พอเจียวแล้วเนาะ
เออตอนเช้านี่แหละนกปิปลิวน้อยตัวนึง
กับนกเป้าน้อยตัวนึง
เรียกว่ามีแต่ในผ่านนี่มั้ย
นกเป้ากับนกเป้าโซ่เนาะตามเบิ่งนะนกเป้านะครับ
อ๋อ ลึกกันเลย
ลูกเปาไม่ได้กินเลย
เออ
จ่อยเถอะบ่
จ้อยเป็นไง
มันตกกไม่ตายวะ
แหนงมันนะไม่มีไปเลยแหนงมันนะบ่มีแห้งบินนะว่าอะไร
เออ
ก็เลยตกวะ
เออ จักเลยยันอันนี้ยิ่ง
รอจะ จะเตอตันมีจักโชคนี้เนาะ
บ่ยันอันนี้ยิ่งรอบก่อนเลย
มันโชว์อยาก
บ่เลยเพิ่นเพิ่นไปเลย
จับเอา
ปรับเห็นในกี่ดินนั่นแหละเก็บเอา
เออ
เออ
ญาติแมน
แนวนั้น
เออ
นกนั้นไม่ได้กินเบอร์
บ่เนี่ย
แม่น
เบิ่งท้อมก็ยังมีไปเลยเลย
ยันรอบก่อน
เอาจ้ะ แมนกับแมนสรุปแล้วเบาไก่ได้นกตัวหนึ่งเหมือนในรอบนี้นะ
เออ
หุ้ย
ไฟโม่ยานอนเต็นกับเฮา
อืม
มา
ได้
มาเฮานอนเต็น
ลาบก็เหาะ
สองคน
ไปนอนอู้ละ หนาวยามันสัตว์
นั่น มือนังล่ะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ลาบก็เหาะมาเนี่ย
เจ็ดหนาวกับ
กลับปากมันนะ
ขันแม่นเฮามีมาจะจักได้กินเจ้าเพื่อก็เหาะ
ยันแมนอยู่
อันนี้มาไปได้กินกับเหาะเนาะ
อืม ยก
ฮะ
ก็ได้กินก็ได้กินแหละแต่ว่าอันนี้ผู้มากอะ
เช้านี่เพิ่นเว้านะบ่ใกล้นะสองโตเพิ่นน่ะสองโตไปเอาตอนแรง
เออ
โอ้ เศร้ารถแบบนี้เด้อ
เอากินข้าวอิ่มแล้วก็มีเวเฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ยดิ รถในผ่านเพิ่น บดมาเลย พอดี
จักบุตรขายเลย
เอาไส้มันขึ้นมาคืออย่างในนั่นแหละ
มาฮอดพี่บัด เอามาค้ำเนี่ย ว่านั่น
เบิ่งดูตีมึงดูขนาดว่า
มันคือเป็นเนี่ยนะเนาะ
หมดแล้วอย่าง
อันนี้
โอ้โห
ของแท้เลยได้ เสื้อแจง
มานะหมู่เธอเดียวนี่ก็
สอง
โอ้หลี่
ได้ซื้อติดรถใหม่
โอ้ยคนบ่เคยลงทุนบ่เคยซื้อ
อืม
บ่แม่นหาเก็บเอาอีก
เก็บเอาอะนะ
โอ้ยเมนแล้วแหละจ้ะ
เก็บเอาของเก่าอยู่แถวหาดเขาหัน
เออ แล้วยังเป็นนั่นน่ะเนาะเจ้
บ่หากเป็นมันยำผลนั่นนี่ว่า
บัดผู้สาวน่ะเอาให้แต่ใด
บ่ยางแบบนี้นะมี
ว่ามันว่ามันระบิคาดซำนี้ได้
มีทนยางในนี้นะ
บัดผู้สาวน่ะเขาเอิ้นอ้ายซื่อๆก็ให้ลด
มัน
เออ
เงิน
เออ
แข็งเลย
โอ้บ่
เออ
มันเป็นคือเด็กยาง
เป็นตาเอาคนไหนนี่
ห้อง
รถไถยางอบนะ
ลบเลย
ห้องอ้ายซื่อๆน่ะเสียแสนหนึ่งล่ะ
แสนหนึ่งแล้ว
เออกันแม่นจับมือจะบ่เอา
ได้จับอันนั้นคือโว้ให้คักเลย
บ่อ่านเลย
เออ
ไหลลุดๆเนาะเอิ้นบ่
อืม
เงินนะ
เออ
จ่ายง่ายอี
โว้ย ใจก็ตึงแต่ได้
ห้าแสนจ่ายแล้ว
เขาห้องอ้ายซื่อๆเขาอยู่เอาเงินน่ะก็ให้
แล้วก็สิได้หาพักผ่อนพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะต่อกันในมื้ออื่นพู้นแหละ บางทีมันสงัดลมนี่บางทีดึกๆก็สิไปหาเลาะเพราะว่ามันเดินแจ้งคักในช่วงนี้ นะกับทีมงานพากันนอนคือกองไฟนะ อากาศเย็นแฮงมื้อนี้ อ้าวสบายดียามเช้าอีกพี่น้องเอ้ย อ๋อลมหมดคืนเลยนี่ยังไม่ได้หยุดเลยสะดุกกุกกุก แต่ว่า บ่าวดอนครับบ่าวไข่มันไปแล้ว ยังตัวในพานสองในพานเพิ่นยังไม่พานลุกอยู่ สงสัยนอนอุ่นคักแล้วอยู่ในเต็นท์ แจ้งแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปจิบกินกาแฟจังหน่อยยังไปนะ อ่าแล้วเช้าไปนี่พี่น้องเอ้ยสวยเติบละ อ๋อลมลึกเลยนะเบิ่งว่า โอ้ยานไม้กองน้ำนี่นี่ลมแห้งขนาด ลมแห้งอยู่แล้วแนมหากระเหาะก็ไม่เห็น กระเหาะนกเป่านะ มีจะเห็นฮอตโตมัน ผูกนกเป่าง่อยตะปุตะโปด เดี๋ยวหาบ่อนลีเข้าไปเนาะ หนังอยู่เงามันนี่แหละ ว่าจะขึ้นก็คือว่าไม่ได้สูงไปเลย เดี๋ยวหาฟุตไม้บัง นกเต่ามันงอยฟิงแดดอยู่แต่ต้นไม้ต้นนะ มันไม่ยอมลงมาเลย มันยอมเฮากินเลยก็เหาะก็บ่เห็นเลย อ๋อตอนนี้ ทีมงานเฮา เลาะมา เจอกันอยู่นี่พี่น้องมาวาดกัน เดี๋ยวไปนำมัน
สวัสดี
เดี๋ยวไปนำนายพรานไปซิว
โอ้ยลากมานี่คือดิ
มานี่คือเดียว
ละมาฮอดกมันนี่แหละ
เออ
มันโกวาอยู่
นะพากันมาจอบไก่ตัวเดียวนี่ <laughs> จอบไก่ต่อตัวเดียวนี่
เรื่องมาตักแต่มาว่าว่ะเรียนเราอีบ้าเออ
เออ
เอาเกงนั่น อืม
เดี๋ยวเราจะย้ายไปบ่อนไม้ไปเลยเดี๋ยวเลาะตามเลยด่านนี่ลงไปกู ตามทางรถไถเก่า เออบาวาดเพิ่น เฝ้า นกเป่ากลุ่มนี้ ไม่ยอมลงมาลงเมื่อกี้นี้ก็เตะอุ่นเลย มันตื่น ลักกันเลย ไก่ได้สะบักหลาย มีตัวเฮา ลมเนี่ยนี่มีแต่หาเลาะต่อเบิ่งนกคอนี่แหละพี่น้อง ก็ตั้งกล้องไว้ มันมีเฮามานะยับไปหน่อยนึง มันมีเม่นมาควัดกินไปเลยนะ เม่นในขวัด ได้ยินเสียงฮ้องอยู่นี่นกคอนะ มันบ่ยอมเฮามา ยับไปหามันอีกสักหน่อย นกคอก็พอแต่ฮ้องตอบแต่ชื่อเนาะบ่ยอมเฮา เดี๋ยวย้ายเลาะไปเรื่อยๆเลาะลงไปโอ้ย เลาะลงไป ตามตุยนี่ ต่อเบิ่งไก่ก่อนพี่น้อง ยอมแต่ล่มนี่แหละไม่ได้ยินเตอร์ยินเนิบเลยไม่ได้ยินเลยเลยยินแต่ล่ม ต่อต่อมั่วไปเลย บ่ได้เลิงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้หากินเงี้ยขนาดลมแห้ง เตอร์ยินเนิบไปเลยเลยไม่ยินเสียงไก่เสียงไปเลยเลยขันเลย เสียงไก่ขันก็บ่ได้ยินเลย ได้ยินแต่เสียงไก่โต้ขัน เลาะมือนะ ถ้ามันชะงักลมก่อนไปเลาะสำแรงอีก เจ๊เสียบ่ไหวไม่ได้ยินแล้วเลย ยิงปืนนั่นแหละดำดำมานะ
ให้ไปทิ้งเจ้า
<laughs> คือจะว่ามีเหืม
เป็นได้
มีเหือมานแล้วนี่
โอ้ ปุ่งใช่ปะ
มุ้ย
อะโก้
พอไปเลย กลับมาฮอตบอลเลยพี่น้องทีมงานก็มาผู้คนเลยล่ะ แต่ได้ไม่ได้ยังไม่จ้างยังไม่ได้ถามแต่ละคนนะ เฮ้ยอีแล้ว ฮาวเด็ดเท่ว่าพื้นผู้สาวนี่ลึก
ตลอดนี่
เออ
นี่
บอกเขาเป็นคนคือเจ้าไปนะ
อืม
ครับนี่
ไหนไหน
แมนสิเป็นคนกระดีดกระดองแน่นะ
กลับไปดิ
ไปบางได้เนี่ยไปบางได้เนี่ย เออผู้เช่าอะผู้เช่าอะ
เอาไว้เลย
มานี่มานี่มาหาในเรื่องอาย
โอ้
เออ
ถึงใจ
ลึกเลยเด้อ
เออได้จะคุ้นๆนั่นนะพระเจ้านะ
โอ้ย
บ่ ตาแม่วอดเบิ่งผู้ซอก
เอาได้ฮาว อยู่ต่อ จักคืนนึงเนาะ
แล้วแต่
อย่างว่ากันดิ
อยู่อีกก็ได้บางทีมันก็มีได้สองคน
อยู่แนวมันแหละ
อยู่ต่อเปล่า
อ้าวบางทีมัน
ทีมงานเอ่อทีมงานใน
มานมานอยู่นะฮะตัวอุ้มไปได้เลย
ในพานประชิวครับ บอดอนเพิ่นนี่สิเมื่อก่อนครับ
อืมเมื่อก่อนสองคืนแล้ว
บ่วาดเพิ่น แต่ว่ามารอบนี้ตั้งขี้คะแนนแล้วของเว้าแต่แนวมันมีสติ
เออ
แต่ละคน
สององค์นี่นะ
ยังเมาอยู่นี่
คน
สองคนนั่นน่ะสองไอ้น้องนั่น
สองคนนี่ บ่เป็นตาว
กันเข้ามานำกันนี่สามคนนี่เช่าโหลดคัดเอาโหลดผู้ใดผู้หนึ่ง
ตายแล้ว เออต้องคัดเอาเนาะ
คัดเอาบ่ได้ได้
โอ้ไม่ได้เลิงแล้ว ลุกอหลีรอบนี้ตั้ง
มานำกันสามคนนะโป๊
ไม่ได้ได้เลยเลย
โต
ว้าวเดี๋ยวพี่ได้มาชิว้าวชิว้าวเนาะ
มีแต่แนวเฮ่อๆใช่เนาะ
มันคือได้
เจ้าที่เจ้าท่านเพิ่นก็บ่มักแน่เนี่ยเพิ่นบ่ให้
แถวบ่บ่บ่มักแล้วแถวนี้เนอะ
อ่า โอ้ยว่ะ
มาได้พาเดเลย
อ๋อ นั่นแหละถือเจลมากระปุกบางใหญ่นึง
เออ มือทิมเลยนี่ตอนแรกเลยนะ
จำแต่เจลนี่แหละนี่นะ
ได้กินละไก่มืออื่นไปมือทิมนะ
อากู
อะไร
เออ
ลุกดีมันนี่
ก่อนสิทิมกับปิดนะมันแน่นๆก่อนนะ
<laughs>
บางทีหายังบ่ได้แล้วบ่ได้ไปเก็บ
ลุกแห้งดีรอบนี้
มันบังบ่
ตรงนั้นมันต่ำ
โอ้ล่มเร็วแล้ว
ล่มมัดอยู่บ้านก็ล่ม อืม
โอ้ ข้าวต้มแล้วเนาะ
มาให้น้องจำแจ้ว
แซ่บอะไร
แซ่บเลย
อยู่ป่าแซ่บแจ่วก็แซ่บนะ
พากันมาตั้งไกลมากินแจวนี่แหละความตั้งใจ
อยู่กันก็แซ่บ
อืม
แจวเนี้ยมาตั้งแต่พูดนะ
จำแจ้วผักเม็ด
เขาซื้อมาฝากเลยไทยพวก แจวก็แจวมาจากทางไกล
เพื่อเอาพักมา
กูมักนม
เออตาดอนนั่นแล้ว พักพักนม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 ไปในเป็นมาก
อ่ะตัวมักอะยุบเอายุบเอา หากินกระแสบเลยมัน อันนั้นมันฝาดอันนี้มันบริฝาดเลย
อืมนั่นเหรอ
แซ่บกว่าผักเม็ด
แสบกว่า
ป่าบ่นี่ บอกเดี๋ยวไปเยอะ
เอา กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็จะได้ ฟังเบิ้ง ลมมันสงัดยามเลยสิไปยามนั้นพี่น้องเอ้ยแต่ทีมงานเมื่อก่อนมื้อนี้ เฮากับบ่ไก่อยู่ต่ออีก โอ้ยเสียงรถนะเนี่ยเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินก็คือว่าแหละ ช่วงมันหมานก็หมานอยู่ช่วงมันบ่หมานก็คือนี้ละคือเห็นนี่ละ จำเจ้าพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมตลอดเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง